อ่ะสวัสดีครับ FC ของไป
ครับผม ครับผมแบบนี้ด่วนนะด่วนเนาะ
นะ เตรียมไปส่งมอบเตรียมไปเอา ให้กับพี่น้อง ทางโน้นเนาะ
ครับผม
นะครับ
คนด่วนที่ด่วน
ผมขอยกของเบาๆนะ
เออตาผมเลย
โอ้
ยัง นี่ของใหม่นะนี่
อันนี้ของใหม่
ของใหม่ที่
เอาเรื่องนี้
เอาไปให้หมด ทุกคน ตอนน้องยังเจ๋งหมดดูตองหมู
โอ้ข้าไปบัวแจกเอาไปมั่วมาพูดเที่ยว
อ้าว
ว่าไปโง่ไรไปที่จ้างไปไหน เออที่จ้างไปทุกที่ก้าวได้
โอ้เท่าที่ผมจับดูมีรองเท้าด้วยนะ FC
พูดติดลุงไม่คดเอาก็ไม่
เอา
ได้
ก็เที่ยวด้วยนะไหม
ดังอี
นี่นะ FC ผมยกของหนักไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไอ้ติดพุงโอเค
ดู อันนี้ดึงตัวไหนมาได้ดึงเอาตัวทุงไหน
นี่นะ
เอา
เออ
เออดึง
เอ๊ะ
มา
ไปเลยไปเลย
นะ
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าเจอีกรอบนึงอีกทียังไม่หมดนะครับผม นี่ก็จะทาน
แต่ พี่บ่าว
นะ
เพราะว่ามันต้องแกะออกจากลังนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในลังอะตม.เขาจะไม่เห็น
เดี๋ยวแล้วพูดฝาไหมฝา
โอ้ที่แกะจะลังที่แกะ
เดี๋ยวเอามีดปาดแล้วก็ให้เขาดู เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ในลังเนี่ยเขาคิดว่าเป็นเสื้อผ้าใหม่เดี๋ยวเขาจะเก็บภาษีเพิ่ม
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวพวกเจ้าไปถึงตม.พวกเจ้าก็แกะลังให้เขาดู
เกะวัดเลย นี่นะครับ
เอา
ก็เป็น
เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะ FC
ไปสปลาวอีกแล้วดี
นี่
เหนื่อยมากครับเหนื่อย เดินทางกันไปขี่รถเฉยก็เหนื่อยนะครับผม
ว่าไปปอไม่เลิกละไอ้เนี้ย มันจะลงไม่ว่าจะละไป
ให้มือ
ปอเปิดอะไรอ๋อ
นี่ใน FC
ยายไปไหมไป ใส่ไปงานไปปอที่ปูไปกัน
ก็จะเดินทางใน FC ทุกท่านนะ
ไปแล้วในกูเลยเราถูกเลยดูสิ เอา
อะโตอะไรอุ้ยตื้อกาแบบนี้ทำอะไรโอ้ยบ่าโจ้มือ
ฮะ เออมา ด่วน
ลุง
นี่ใน FC
โทรหาแล้วโทรตามแล้ว
เต็มคันรถเนาะ
ต้องหาที่แจกที่ใหม่เนาะที่ใหม่ย้ายอีกที่
รอบนี้พวกเจ้าจะไปแจกที่ไหน
ยังไม่รู้ต้องถาม
เดี๋ยวคอยดูรอดูคลิปพวกเจ้านะ
เออโอเคดูแล้วก็ดูโฆษณาด้วย
ตายแล้ว รอบนี้ไปด้วยไม่ได้นะ FC เสียดายมากเลย
ครับผม เออหัวหน้าเข้าไป นี่ก็ไม่รู้จะไป
อันนี้จะไปแจกบ้านอะไรเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ต้องไปหา
บ้าน จะไปแจกซ้ำบ้านนาดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหมู่บ้านใช่ไหม
เปลี่ยนดีกว่ามันถึงจะ
คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยวนกลับมาที่เดิมเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือเปลี่ยนสัก3หมู่บ้าน4หมู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวต้องไปหาเจ้าของที่ก่อนเจ้าที่ก่อน
รู้สึกว่าผมอยากให้พวกคุณไปตรงบ้านอะไรที่คุยกับอันนี้วันนั้นนะที่บ้านอยู่ห่างๆกันนะ
อ๋ อวัดตรงวัดถ้ำนะ
วัดอะไรอะ
ก็ถ้ำมันแหละ
ไม่ใช่ บ้านที่พวกเจ้าอยากเราอยากจะไปนะที่บ้านอะไรนะ อาจจะไปถามอันไกด์นำเที่ยวเราที่ว่าเขาจะพาไปนะที่ว่าบ้านเนี่ยหนักกว่านี้นะ
อ๋อ เออไปหาน้องไปว่าก่อน
เออนั่นแหละ ไกด์นำเที่ยว2คนที่เขาบอกว่ามีบ้านที่เขาแบบไอ้นี่กว่านี้อีกที่เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยอยากให้ไปแจกตรงนั้น
เออ เออโอเคเดี๋ยว
อันนี้นะเพราะว่าหมู่บ้านนั้นนะคนก็ไม่ได้เยอะน่าจะพอแจกอยู่เสื้อผ้าเนี่ย
โอเค
เออลองไปถามดูนะ เออ เอา
เดี๋ยวหาน้องไปว่าดู
เออเอาโอเค
พอมีหมู่บ้านหนึ่งที่แบบเสื้อผ้าไม่มีใส่เลย
เออ
นะครับ
เอาไปแจก
โอเคนะครับผมก็
ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะที่
อนุโมทนาสาธุเหมือนกันนะครับผม
ส่งเสื้อผ้ามา
FC